สิ่งที่ต้องจับตาต่อไปก็คือคุณวันนอร์ถ้าเป็นประธานสภาจริงนะครับ ท่านจะนำเสนอใครเป็นแคนดิเดตนายก ถ้าสมมุติว่าเป็นไปตามที่สรุปมาจริงคุณวันนอร์เป็นผมคิดว่าขั้นต่อไปเนี่ยโอกาสผิดพลาดก็น้อย
ครับ
นี่ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเมืองก็จะดูมีความโปรดสดใสมากขึ้นแทนที่จะอึมครึมแบบ หนึ่งสอง เดือนที่ผ่านมา โอกาสที่กระทรวงการคลังไม่ตกไปอยู่ใน พรรคก้าวไกลก็มีเหมือนกันนะ เพราะว่า แรงต่อรองเนี่ย ต้องถามว่าวันนี้เนี่ย ใครมีมากกว่ากัน แล้วก็ก้าวไกลเนี่ยตอนนี้ถึงจะมีเยอะกว่าแต่แรงต่อรองน้อยกว่านะมันคล้ายๆกับรอบที่แล้วคุณคุณจำได้ไหมว่าพลังประชารัฐเนี่ยต้องให้อะไรครับคุณชวนเป็นประธาน หุ้นเนี่ยมันจะมี สองสาม เฟสเนาะหุ้นแรกก็คือหุ้นที่ลงมาหนักเกินไป เหมือนกับมูลค่าต่ำกว่าความเป็นจริงมากเกินไป เวลาเราไล่ซื้อเนี่ยมันก็จะเป็นหุ้นที่เราเรียกว่า
อืม
value hunting อย่างกรณีเมื่อวันก่อนอ่ะหุ้นอะไรรู้ไหม หุ้นปอตอท
ครับ อืม
คือหุ้นปอตอทเนี่ยมันจะหลุดสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วว่าใกล้แล้วอะ เกมเนี้ยผมว่า มันมีความเป็นไปได้สูงว่ารัฐบาลอาจจะไม่ได้อยู่ครบสี่ปีก็ได้นะ
ถ้าทุกอย่างมัน stable ขึ้นมันมันอ่านได้ง่ายขึ้นเนี่ย ทุนต่างๆของต่างชาติก็อาจจะกลับมา ผมขอถามว่าในในการที่คุณวันนอร์สมมติได้เสนอชื่อจริงๆพวกนี้ครับเป็นประธานสภาเป็นคุณวันนอร์จริงเนี่ยครับ สิ่งต่อไปที่นักลงทุนต้องเฝ้ามองต่อไปอะครับหรือต้องระวังด้วยครับมันมีอะไรบ้างครับอย่างเช่น ใครจะมาได้การคลังหรือเปล่านี่สำคัญไหมนะครับแล้วก็นโยบายที่พี่หมูบอกแล้วว่ามันเคยอาจจะไม่เอื้อ ตลาดทุนเนี่ยมันจะพลิกกลับมาเป็นนโยบายที่เอื้อได้ถึงไหนเพราะว่าก่อนจะเกิดการเลือกตั้งเรากำลังพูดถึงว่าโอ้โหนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจะเยอะมากเรามองเซ็ตไป หนึ่งพันแปดร้อย ไอ้กระแสต่างๆเหล่านั้นนะครับที่ว่าเซ็ตจะขึ้นมาถึงได้ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยมัน มีโอกาสกลับเข้ามาในตลาดใหม่อีกครั้งไหมครับ
ผมว่าเซ็ตพันแปดมันอาจจะยากหน่อยนะ เอ่อเพราะว่าปัจจัยภายนอกไม่ค่อยเอื้อ แล้วก็ปัจจัยภายในที่บอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
มันมันคงไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ผมผมไปมองว่า
ครับ
เซ็ตอาจจะสักพันหกพันเจ็ดเป็นไปได้ แต่พันแปดคงไม่ถึงนะ ผมคิดอย่างนั้นนะ
อืม
อ่านี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือถ้าคุณวันนอร์มาเนี่ย ผมว่าคุณวันนอร์เขาเป็นคนที่มีความ เก๋าทางการเมืองสูงมากเนาะ เอ่อแล้วก็เขาก็คงจะรู้ว่าเอ่ออะไรควรทำอะไรไม่ควรทำดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องจับตาต่อไปก็คือคุณวันนอร์ถ้าเป็นประธานสภาจริงนะครับ ท่านจะนำเสนอใครเป็นแคนดิเดตนายก ซึ่งแน่นอนมันจะต้องถูกเสนอมาสองฝ่ายถูกไหมครับ
อืม
ฝ่ายรัฐบาล ขั้วรัฐบาลแล้วกัน แล้วก็ฝ่ายขั้วฝ่ายค้าน นะ ประเด็นคืออย่างนี้ครับ วันนี้ จุดสำคัญที่สุด นอกเหนือจากประธานรัฐสภาที่เป็นผู้นำเสนอแล้ว สิ่งคนที่ถูกนำเสนอก็สำคัญมากครับ
อืม
เพราะ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะครั้งนี้มันจะมีความประหลาด จากในอดีต ยกเว้นครั้งที่แล้วนะครับ เพราะรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ย ให้สวโหวตถูกไหมครับ
อืม
สองร้อยห้าสิบเสียง สวชุดนี้จะหมดอายุปีหน้า แต่ไม่ใช่ปีนี้นะครับ แปลว่าการโหวตนายกรอบนี้ สวก็ยังมีสิทธิ์เสียงอยู่
ครับ
คำถามคือ สมมุติแล้วกันนะครับว่าถ้าคุณวันนอร์ไปนำเสนอนายกฝั่งรัฐบาล ใครก็ตามที่สมมุติแล้วกันนะครับว่าสวไม่เอา จะด้วยเหตุผลอะไรก็ได้มันร้อยแปดอะเนาะ เช่นถ้าผมเป็นสวนะ สมมุติแล้วกัน คุณนำเสนออะไรที่มันหมิ่นเหม่ หรือคุณนำเสนออะไรที่มันสุ่มเสี่ยงผม แล้วผมไปยกให้คุณเนี่ย นอกจาก ผมไม่ได้แล้วเนี่ยผมจะเสียถูกไหม
อืม
ผมจะได้ขึ้นชื่อเป็นสวชุดที่ เอ บี ซี อย่างเงี้ย ชุดที่ทำอะไรแบบที่ คนคิดว่าไม่ควรทำหรือเปล่า
อืม
ถูกไหมครับ อันนั้นนะคือสิ่งที่ผมมอง อันนี้อีกส่วนหนึ่งที่คนมองว่าอ่ะสวเขาต้องยกมือตาม ปอปาหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมคิดว่าตอนนี้ เนื่องจากว่าสวส่วนใหญ่เนี่ยก็เหลืออีกไม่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 น่าเกินปีหนึ่งนะถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะจบแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คงจะเปลี่ยน ดังนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ได้มีโอกาสกลับมาอีกแล้ว ยาก ในการที่จะมีสิทธิเสียงในการเลือกนายก เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าครั้งนี้แต่ละท่านเขาก็คงจะคิดกันมาอย่างดีว่าเขาควรจะสนับสนุนใครเป็นนายก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนำเสนอผิดผิดคนนะ สมมุติแล้วกันนะครับ ฝ่ายรัฐบาลนำเสนอไปผิดคนนะ แล้วสมมุติว่าฝ่ายสวไม่ยกให้และดันไปยกให้ฝ่ายค้านนะ อ้าว คุณว่าจะทำยังไงครับเนี่ย ยุ่งเลย
อืม
ยุ่งเลยนะครับเนี่ย
ผมคิดว่าทางการเมืองยุ่งแต่ว่าในทางการตลาดทุนเนี่ยจะมองว่าไงครับพี่หมูครับถ้าเกิดเคสนี้ขึ้นมาสมมติ
ผมคิดว่าคุณวันนอร์เขาคงจะนำเสนอบุคคลที่คิดว่ายังไงก็ได้ได้เสียง อ่า ได้เสียงสนับสนุนจากสว ซึ่งถ้าเป็นกรณีนั้น ผมว่า ตลาดจะมองบวกมากกว่าเยอะเพราะว่า ความเสี่ยงลดลง แล้วก็ โอกาสที่รัฐบาลจะไม่ ไม่หงายเก๋งอ่ะภาษาผมเรียกอะนะ
อืม
หงายท้องอ่ะก็มีน้อย
น้อยลง ครับ
อ่า ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณคุณคิดคงทราบว่าเอ๊ะสมมุติถ้าเกิดรัฐบาลเสนอปุ๊บแล้วแพ้นะ ฝ่ายรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็เป็นได้นะถึงมันจะอยู่ไม่นานนะ
อืม
แล้วมันจะมาเลือกตั้งกันใหม่วุ่นวายเลยนะครับเนี่ย
ครับ อืม
มันจะไม่เคยเกิดขึ้นนะ ผมว่ารัฐบาลฝ่ายรัฐบาลเขาก็คงไม่อยากให้มันเกิดหรอก
อืม
ผมเชื่ออย่างนั้น พวกนี้เขาเก๋าๆกันทั้งนั้นแหละ นะ
ครับ
มันไม่ใช่เก๋าธรรมดาเก๋าแดงน้ำลึกด้วยนะ
<chuckles> ครับ
อ่าไม่ได้เก๋าธรรมดานะคุณแทงนะ ดังนั้นเนี่ย ผมว่าเขารู้ต้องทำอย่างไร ดังนั้นเนี่ย ขั้นที่หนึ่งก็คือเลือกประธานสภาถูกไหมครับถ้าสมมุติว่าเป็นไปตามที่
ครับ
สรุปมาจริงคุณวันนอร์เป็นผมคิดว่าขั้นต่อไปเนี่ยโอกาสผิดพลาดก็น้อย นี่ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเมืองก็จะดูมีความ โปรดสดใสมากขึ้น แทนที่จะอึมครึมแบบ หนึ่งสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
นะแล้วก็ปัจจัยหลักเลยที่กดตลาดหุ้นไทยจริงๆก็คือการเมืองนี่แหละ
ครับ
ไม่ใช่เศรษฐกิจ
อืม นั่นคือข้อหนึ่งที่ที่เยอะที่สุดปัจจัย ตลาดหุ้นไทยเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ครับในอนาคตจะ move ขึ้นลงด้วยปัจจัยการเมืองกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่หมูที่บอกว่าเยอะสุดเนี่ยแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยมากกว่าครึ่ง
มากกว่าครึ่งหนึ่ง ผมว่า เจ็ดแปดสิบ เลย
โอเค
ใช่
ท่านขออยู่ที่เรื่องของการเมืองนิดหนึ่งครับพี่หมูแต่ว่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงการคลังครับตอนนี้แนวโน้มเนี่ยหลังจากที่ประกาศว่าประธานสภาจะเป็นคนกลางอย่างเงี้ยครับ แนวโน้มของกระทรวงการคลังตอนนี้จะไปอยู่กับพรรคไหนครับก้าวไกลหรือเพื่อไทยตอนนี้มันมีโอกาสมากน้อยเท่าไหร่ยังไงครับพี่หมู
อืมผมคิดว่าถ้าเป็นกระทรวงการคลังอะถ้าสมมติว่าเขาได้ เขาได้ไอ้ตัว ประธานรัฐสภาถูกไหมครับ มันก็ต้องดูว่าใครเป็นนายกอีกนะ แล้วประเด็นต่อไปก็คือในความคิดผมอะจำนวนกระทรวงอาจไม่สำคัญเท่ากระทรวงอะไร รอบนี้นะ
อืม ครับ
เพราะว่า เกมเนี้ยผมว่า มันมีความเป็นไปได้สูงว่ารัฐบาลอาจจะไม่ได้อยู่ครบสี่ปีก็ได้นะ แล้วก็ ทำให้ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ย ความสำคัญมันอยู่ที่ตำแหน่งมากกว่าจำนวนตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผมมองอย่างนี้นะว่า โอกาสที่กระทรวงการคลังเนี่ย ไม่ตกไปอยู่ใน พรรคก้าวไกลก็มีเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่า แรงต่อรองเนี่ย ต้องถามว่าวันนี้เนี่ย ใครมีมากกว่ากัน แล้วก็ก้าวไกลเนี่ย ตอนนี้ถึงจะมีเยอะกว่าแต่แรงต่อรองน้อยกว่านะมันคล้ายๆกับรอบที่แล้วคุณคุณเคยจำได้ไหมว่าพลังประชารัฐเนี่ยต้องให้อะไรครับคุณชวนเป็นประธาน
ครับ
สภาทั้งทั้งที่เป็นรัฐประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้มีเสียงเยอะนะครั้งที่แล้ว มากนะถูกไหม
อืม
คำถามคือเพราะอะไร เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยประชาพลังประชารัฐเขามีเสียงไม่พอถูกไหม
อืม
เขาจำเป็นจะต้องมีประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์เป็นตัวแปรสำคัญว่าถ้าประชาธิปัตย์ไม่เล่นด้วย
อืม
ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นแรงแรงต่อรองของประชาธิปัตย์ในครั้งที่แล้วจึงสูงมาก
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน สภาพนั้นน่ะมันก็คล้ายๆพลังประชารัฐ แต่เปลี่ยนเป็นก้าวไกลวันนี้
ครับ
คือก้าวไกลเนี่ยมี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 โอกาสสูงที่จะได้มาเป็นเป็นรัฐบาลแต่ปรากฏว่า แรงต่อรองกลับน้อย ถูกไหมครับ
ครับ
ดูได้จากประธานรัฐสภาแล้วก็ ถามผมว่าแล้วมันจะเป็นไปไม่ได้หรอที่ กระทรวงการคลังอาจจะไม่ได้ตกในมือเขาก็ได้
อืม
แต่ว่ากระทรวงอื่นๆคุณก็เอาไปไม่เป็นไร
อืม
ผมผมว่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แล้วยิ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ โอ้ผมว่า ตลาดหุ้นยิ่งมีโอกาสขึ้นมากกว่าอีกเดิมไปอีก
อืม
ถูกไหมครับอันอันนั้นมุมมองผมนะ
ครับ พี่หมูขออยู่ที่เคสนี้ครับถ้าเกิดเคสนี้ขึ้นตลาดหุ้น ขึ้นไปเลยเนี่ย เราควรจับตาหุ้นกลุ่มไหนครับหรือว่าหุ้นตัวไหน
อันแรกเลยคือหุ้นที่ ภาษาผมเรียกว่าหุ้นเนี่ยมันจะมี สองสาม เฟสเนาะหุ้นแรกก็คือหุ้นที่ลงมาหนักเกินไป เหมือนกับมูลค่าต่ำกว่าความเป็นจริงมากเกินไป เวลาเราไล่ซื้อเนี่ยมันก็จะเป็นหุ้นที่เราเรียกว่า
อืม
value hunting ไล่ล่าหามูลค่าถูกไหม อ่าอย่างกรณีเมื่อวันก่อนอ่ะหุ้นอะไรรู้ไหมคุณคุณเอสหุ้นปตท
ครับ อืม
คือหุ้นปตทเนี่ยมันจะหลุดสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วว่าใกล้แล้วอ่ะ มันสามเอ็ด สามสิบอ่ะถูกไหม
อืม
ถ้าลงไปต่ำสามสิบก็กลายเป็นเดือนกุมภาพันธ์แล้วยี่สิบเก้าแล้ว ถูกไหมดังนั้นเนี่ย เมื่อวันก่อนเนี่ยมันก็เลยมีแรงซื้อเข้ามา
อืม
มากพอสมควร พอขยับขึ้นมาสักบาทสองบาทเนี่ยกลายเป็นทะลุเส้นสองร้อยวันไปเลย
อืม
อันนี้คือปตทนะ
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับที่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 เราเห็น หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยเป็นกรณีที่เราเรียกว่า value hunt แล้วก็ถูกเร่งขึ้นไปด้วยอะไรรู้ไหมครับ cover short
Cover short ครับ
คือเอาสองอันมาผสมกัน
ที่โดน
คือปตทเนี่ยมันไม่มีแรง short มาก่อนเพราะฉะนั้นการขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเพราะ cover short เป็นหลัก
อืม
แต่มันขึ้นเพราะ value hunt แต่หุ้นอย่าง อี เอ อย่างเงี้ย มันมันถูกขึ้นด้วย value hunt บวกกับ cover short
อืม
แต่อันนี้หมายถึงว่ามันขึ้นเสร็จไปแล้วนะครับ
อืม
ใน step เนี้ย
แต่ว่าข้อข้อต่างของ อี เอ คือแล้วทำไมถึงมีแรง short เข้ามาครับพี่หมูอันนี้
เพราะว่า อี เอ เนี่ยมันมี story เยอะ อย่างก่อนหน้านี้มันก็จะมีเรื่องของรถเมล์ไฟไหม้ บ้างเรื่อง อะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วมันก็จะเกิด story ในการเอามาเล่นกันใช่ไหมครับแต่ปตทหลังๆนี้แทบจะไม่มีเรื่องอะไร เท่าไหร่แล้วเงียบ
ครับ
ไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับเงียบๆนะแต่มันเป็นอย่างนั้นนะครับก็เลยก็เลยไม่ไม่ได้มีใครสนใจในการที่จะเอามา short เท่าไหร่